โอเคนะคะ มีคนถาม ว่าอาหารเม็ดปั่นฟีดมันคืออะไร อ่า วันนี้เราจัดการให้ดู นี่ นี่คืออาหารเม็ด เอาไปปั่นแล้ว เอาไปปั่นให้ละเอียดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะได้เป็นผงแบบนี้ นะคะ ละเอียดยิบเลย เนี่ย เครื่องปั่น เอาไปปั่น แล้วก็อันนี้ อาหารเสริมที่ลูกพี่เตี้ยมันกิน นะจ๊ะ ดูหน้าตา เดี๋ยวค่อยไปเก็บค่าโฆษณากับ OCEANKISS อันนี้รสชีส หอมดีเหมือนกัน ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวเราผสมให้ดู จัดการ จะไปผสมอย่างอื่นก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น อาหารเม็ดอย่างเดียวก็ได้ สำหรับแมวบ้านไหนที่อยากจะลองทำฟีดให้กิน อันนี้เราก็ผสมกับอาหารเสริมเข้าไป เพื่อสุขภาพ อืม แล้วก็อ่าน้ำมันปลาแซลมอนอีกนิดนึง อันนี้ดิฉันทำฉลากหลุดอ่ะ <laughs> จริงมันก็มีห่อนะ อืม ไม่ใช่น้ำมันกะโหลกกะลา ใส่เข้าไปหน่อยนึง โอเค ผสมน้ำค่ะ น้ำร้อน คนให้เข้ากัน สัดส่วนแล้วแต่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้อาหารเสริมเนี่ยมันสามารถให้กินเปล่าๆก็ได้ แต่มันเปลือง <laughs> เราก็เอามาผสมกับอาหารเม็ด ใช้โรยบนอาหารเม็ดเลย หรือว่าใช้โรยบนอาหารเปียกก็ได้ แต่อันนี้เราจะทดลองทำฟีดให้คน ทุกท่านชมกัน นะ คนแล้วมันก็จะเละๆอย่างเงี้ย เหมือนซีรีแลก ไม่เคยลองชิมอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าทางลูกพี่เตี้ยลูกน้องแก๊งจะชอบ อ่า คนให้เข้ากันนะคะ เละๆเปียกๆ นี้เราใส่น้ำเดือดเข้าไป เดี๋ยวเราผสมน้ำเย็นนิดนึง เขาจะได้กินได้เลย อ่ะ นิดนึง อุ้ยอุ้ย คือถ้ามันใส่ไปเราก็ค่อยใส่อาหารเพิ่ม แต่ใส่มันก็ถ้าไม่ไม่ข้นมากมันก็ดีนะ มันจะได้ดูดเข้าสลิงง่ายๆ เอาเพิ่มเพิ่ม เพิ่มส่วนผสมหน่อยก็ได้มั้ง เหมือนจะมันจะใส เรามีผู้เชี่ยวชาญทำให้นะคะ เราต้องปกปิดใบหน้าของเขา เหมือน <laughs> โฆษณายาสีฟันอะไรสักอย่างที่ต้องปิดใบหน้า เดี๋ยวโดนด่า <laughs> อ่า มีการเติมส่วนผสมเล็กน้อย มันใส่ไปนิดนึง เมื่อกี้ลูกพี่บีมือหนัก คลิปอาจจะยาว หน้าตานี่รสชีสมันเป็นอย่างนี้ คือกลิ่นมันก็หอมนะ แต่ต้องซื้อเองอ่ะ ถึงจะรู้ว่ากลิ่นเป็นยังไง โอเค เอามีจุ่มด้วย จุ่มแล้วล้างมันนึกว่าเข้าปาก กินได้ยัง กินได้แล้ว โอเค ผู้เชี่ยวชาญพยักหน้าบอกกินได้แล้ว แล้วก็เตรียมตัวสลิงนะจ๊ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดิฉันปิดฟงปิดฝาก่อน โอเค มาลูกพี่เตี้ยยืนรอเลยมา สลิง มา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  ไม่ต้องตกใจทำไมลูกพี่เตี้ยขนเหลืออยู่แค่นี้นะคะคือฮีเข้าวัยหนุ่ม แล้ว <laughs> ขนไปตามกาลเวลา คือมันไปแบบไม่ไม่บอกกันล่วงหน้าเลยมันจะไปมันก็ไปอันนี้พูดถึงขนนะ อ่ามาดู อันนี้ลูกน้องแก๊งอาอามามาพรีเซนเตอร์โอ้ย คือหื่นกันมาก อ่าดูว่ากินไม่กิน เลอะแล้วเห็นไหม คือบ้านอื่น feed เพื่อไม่ให้มันเลอะเวลากินนู่นกินนี่แต่บ้านนี้ <coughs> ยิ่ง feed ยิ่งเลอะ <laughs> อร่อยเกิน เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้หน้าตาแผลบๆ คือที่ทำมาชามใหญ่เนี่ยไม่ได้กินแค่สองตัวนะเดี๋ยวมีจีเซลกินด้วยแต่ว่านางต้องเอาไว้ซ้ายสุดเพราะว่า กินแบบกล้าๆกลัวๆต้องล็อกคอกินคือมันนางก็กินนะ แต่กินแล้วนางก็จะถอยหนีก็ไม่รู้จะหนีทำไม น้องแข็ง ปกติก็คือจะสองหลอด ลูกพี่บีป้อนพี่เตี้ย ส่วนลูกพี่คิงผู้เชี่ยวชาญป้อนนุ่งแกงดูดิดูดูสภาพมันทำหกดูมัน โอเคค่ะ สาธิตแค่นี้แหละเอาไปกินกันนะ